กันเราจะรู้ไง อย่างเงี้ยเราก็มีงานเราก็เท่งกันตลอด แต่เวลาตอนเปิดอะเราก็ทำหน้าที่กันไป ก็ต่างคนต่างเปิดกันไป
ครับ
เราไม่ได้มาแข่งขันเรามาทำหน้าที่ในการที่เราเป็นลูกศิษย์ลูกห้า แต่ถ้าเข้าห้าเราไปชนแล้วก็ทำหน้าที่ในการนั่งชนนั่งประชันแล้วก็ทำหน้าที่กันไปทุกจอเขาเขารักกันเขาไม่มีมาทะเลาะกัน <laughs> เวลาเปิดนี่เหมือนเขาทะเลาะกันนะ เวลาเปิดอะ
เปิดนี่ไม่สนใจใครอะนะ
ไม่สนใจแล้วครับเครื่องเสียงมันต้องเอาออกมาให้มันดีที่สุดนะครับ
อ่า
เสียงยังไงก็ ทำแล้วเนาะโอ้โหโหลดยี่สิบสี่ดังแค่นี้เลย
ครับ
<laughs> ก็ต้องให้มันให้มันดังดีที่สุดเลยครับ ต้องทำให้มันออกมาดี
ของพี่นี่ส่วนมากจะเป็นงานแก้บนใช่ไหมฮะหรือว่ายังไง
ข้องงานถ้าแบบงานเยอะทั่วไปก็ งานแก้บนก็น้อยนะก็เป็นงานงานบุญงานบวชงานทำบุญบ้าน
แต่ช่วงนี้จะเป็นงานบวชใช่ไหมครับช่วงเนี้ยหรือว่ายังไงงาน
ตอนนี้แก้บนเยอะเพราะว่าเข้าใกล้ใกล้เข้าพรรษาแล้วเขาจะแก้บนไม่ได้
งานเหรอ อ๋อ
เขาต้องรีบแก้บนก่อนเข้าพรรษาพวกนี้ก็ไปใช่แก้บน
อ๋ออ๋อ
แต่พวกนี้ลงชุดเล็กๆชุดไม่ใหญ่ พวกนี้พอหมู่บ้านแล้วไม่รับสิ่งดัง
อืมอืมอืม
ก็ซับใบหนึ่งแล้วก็มอนิเตอร์ไปส่องใบเป็นกลาง
ครับ
ไม่ให้เปิดดัง ทุกวันนี้งานศาลเจ้าไม่ให้เปิดดัง เปิดเบาๆ อ่านั่นแหละเพราะว่าถ้าเข้าพรรษาเราจะแก้บนกันไม่ได้ก็กว่าจะได้แก้ก็ต้องรอออกพรรษา
ครับ
อ่าช่วงนี้จะเป็นงานแก้บนเยอะ ก็มีมีพวกนี้พันตำลึงมีเจริญแล้วก็มีพี่วดใบโยกจอหนึ่งงานนั่งซ้ำจอพวกนี้ที่วัดพันตำลึงงานบวช
ใกล้ๆแถวนี้ไหมฮะหรือว่า
ที่เมืองเลยครับก่อนถึงเมืองวัดพันตำลึง
ในเมือง อ๋อพันดำเนิน
เขาจัดงานบวชในวัดแต่จะเปิดได้หรือเปล่าดูเพราะหมู่บ้านมันอยู่ติดเมื่ออย่างเงี้ย
ถ้ามันมีชุมชนเยอะก็คงลำบาก
ไม่ได้ครับเมื่อเมื่ออย่างเงี้ยทีมสมมติว่าเราเคยลงยิปซี่ดอกเงี้ยเราก็ต้องมาย่อเลือกแค่สิบสองดอกแต่จอเจ้าภาพเขาก็ลงยิปซี่ดอกเพราะเขาเป็นจอเจ้าภาพ
อืม อ่าอ๋อที่อยู่ข้างหน้าใช่ไหมฮะ
อ่าของเรา อ่านั่นเป็นจอเจ้าภาพของเรานี่เป็นแค่
ผู้ใหญ่อะไรนะดอนคาเลยนะ
อ่า ไม่ใช่ครับโชคสมบูรณ์
โชคสมบูรณ์
อ่าคือเจ้าวาดที่มรณะเนี่ยของอาจารย์เปียเนี่ยคือเขาทำในนั่งห้องเข้าเดิมเลยคือเขาโชคสมบูรณ์ อ่าชื่อนั่งเขาก็เล่นระบบประดิษฐ์เจริญซาวแล้วเขาก็เป็นตัวแทนของประดิษฐ์เจริญซาวอยู่ที่นี่
อ๋อครับ
อ่าหน่วยใหญ่ที่สุดของสุพรรณบุรีอ่าส่วนมากเขาก็มาติดต่อที่นี่ที่อาจารย์เปียกนี่แหละพอท่านมรณะลงนั่งก็เอ่อน้องน้องน้องชายเขาที่เป็นคนใช้นั่งให้เขาก็ดูแลดูแลต่อ
ครับ
ใช่พอทุกปีมาจัดงานครบรอบเนี่ยวันที่ เอ่อสิบห้าก็นั่งก็เริ่มตั้งแต่เมื่อคืนคือสิบสี่ สิบสี่ สิบห้ากรกฎาคมทุกปีเป็นงานครบรอบ วันมรณภาพของอาจารย์เปียก ฮะ คือเฉพาะ ประดิษฐ์เจริญซาว
อื
เยอะมากใช่ครับนี่แหละครับแต่เราพอละ
ม
power เครื่องเสียงเราก็มาใช้ถวายเมื่อ เอ่อถ้าถ้าไม่ถ้าอาจารย์ยังไม่มรณะตัวตัวนี้ก็อาจารย์จะเอามาค่ายก็คือว่าเป็นตัวแทนของยูนิเทค ยูนิเทคนี้จากประดิษฐ์นะครับ
อ๋อเหรอครับ
ใช่ครับจากประดิษฐ์หน้าทองที่ช่างช่างซิดเขาทำประดิษฐ์หน้าทองแต่ก่อนโกซีรีส์อ่ะ
ช่วงโด่งดังอะนะ
ใช่ครับแล้วเขาก็มาทำแบรนด์ตัวเอง เนี่ยตัวนี้บางคนไม่เข้าใจว่ายูนิเทค เป็น power อะไร จะเป็นประดิษฐ์นะครับ
อ๋อก็คือเป็นตระกูลของประดิษฐ์นั่นแหละใช่ไหม
ประดิษฐ์ครับ ใช่ครับเป็นช้างประดิษฐ์มาทำถ้าเฮอ
อ๋อ เพิ่งรู้นะเนี่ย
Heritage ถ้า Heritage ก็คือของช่างอุด
ช่างอุ๊ด
อ่าที่ทำเทอร์โบ
แล้วแล้วอ่ายูไนเต็ดช่างอะไรอะครับ
ช่างสิทธิ์ครับ
ช่างสอะไรนะ
ช่างสิทธิ์
ช่างเสร็จ
อ่าเกียร์สิทธิ์เรียกเกียร์สิทธิ์กัน
อ๋อก็
นะครับ ก็คือ
สิทธิ์ประดิษฐ์เจริญ
ใช่ครับ ที่ทำหน้าทองน่าจะเป็นจะเป็นตัวนี้
อ๋อความเป็นมาอย่างนี้นี่เองผมยังไม่รู้เลยเดี๋ยว
ใช่เข้า วันนี้มีหลายมีมีเจริญก็เล่นของพรเทพ พี่ใหญ่ดันคาก็ power ช่างโต้ง
อ่าช่างตรง
อ่าแล้วของ ของจอเอ่อบอยด้านช้างนนก็เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เปียเหมือนกันอันนเฮริเทจ
ครับ
ฮะเมื่อคืนสองโจรเขาก็ซัดกันแล้ววันนี้จะซัดกันได้นานแค่ไหนต้องรอฟัง
ครับ ครับ
พอสมัครเจ้าหน้าที่จะมากวดได้ซัดกันแน่นอนนะเพราะคู่นี้คู่นี้ไปซัดกันตลอดเวลาไปตั้งคู่กัน
อ่า เพราะเปิดอย่างอื่นไม่ได้เลย <laughs> เออ
ไม่ได้ลิขสิทธิ์กินหมดเขาสาวก็สู้เขาก็ตัดหมดเวลาเปิดไปก็ตัด
ครับ
แล้วก็ยิงเอ่อลูกทุ่งอีก
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย